สวัสดีครับ ผมชื่อปีเตอร์ทูนสตรานะครับ วันนี้ผมมาสัมภาษณ์กับคุณ วันชัย กาญจนพิมายนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณวันชัยเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม
สวัสดีครับ
โอเค ดีจัง ให้ช่วยเราให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าประวัติการแข่งขันของคุณสนามกีฬานะครับคืออะไรบ้าง
ครับ
แล้วประกวดที่ไหนบ้างนะครับ
ครับ ก็ตอนนี้ผลงานที่ผ่านมาก็คือเอ่อได้แชมป์เอเชียหกสมัยครับ แล้วก็แชมป์โลกสี่สมัยครับ
โอ้ครับ แชมป์โลกสีสมัยซึ่งล่าสุดคือตอนไหนครับ
ครับ
ล่าสุดที่
ล่าสุดก็คือปีที่แล้วก็ได้แชมป์
ได้
ฟิตเนสเอเชียที่ประเทศเวียดนาม แล้วก็
อ่าฮะ
ได้แชมป์โลกที่ประเทศฮังการีครับ
เอาที่ประเทศฮังการีอีกนะครับ
ใช่ครับ
แล้วการเดินทางไกลขนาดนั้นมันทำให้เหนื่อยไหมเวลาไปแข่งขันอะเทียบกับการแข่งขันภายในประเทศตัวเอง
เอ่อครับการเดินทางไกลเป็นข้อเสียเปรียบในการแข่งขันประเภทนี้ครับ
อืม
คือสำหรับกีฬาประเภทอื่นเออ อ่าสนุกได้ไปเที่ยวแต่สำหรับกีฬาประเภทนี้คือก่อนแข่งเนี่ยมันจะมีการตัดน้ำ
อืม
เอ่อลดโซเดียม
ครับผม
กินอะไรก็ไม่ได้เลยซึ่งตรงเนี้ยคือทำให้การไปต่างประเทศไม่สนุกครับแล้วก็เกิดอาการเพลียในการที่เราจะ ขึ้นการแข่งขันได้ครับ
คือต้องมีวินัยสูงสุดถึงจะได้ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วนอกจากนี้ใกล้บ้านดีกว่าอีกนะครับว่าได้
จริงครับ
แข่งขันต่อที่กีฬาแห่งชาติครั้งล่าสุดคือครั้งที่ สี่สิบสอง ที่สุพรรณบุรีไม่นานนี้เองใช่ไหมครับนั่นคือเดือนอะไรนะ
ใช่ครับ เมื่อเอ่อเขาเลื่อนจากเดือนธันวามาเป็นเอ่อเดือนมกราครับ
เดือน
ก็คือติดการแข่งขันซีเกมครับจริงๆมันเป็นของแบตของปีที่แล้วครับ
ครับ โอเค แล้วคงขุนควันชัยเนี่ยเป็นยังไงบ้างที่ไปแข่งขันรอบนี้ครับ
ก็คือผมหยุดแข่งกีฬาแห่งชาติไปห้าปีครับ แล้วก็ปีล่าสุดที่กลับมาก็คือตกใจครับ
โอ้
ตกใจก็คือเฮ้ยทำไมประเภทที่เราเล่นเนี่ยมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
โอ้
ครับก็ก็ดีครับที่มันมีเอ่อ มีเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงเกิดขึ้นมาก็จะทำให้เอ่อวงการเนี้ยพัฒนาขึ้นครับ
สรุปว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมามีคนสนใจเรื่องกีฬานี้เข้ามามากขึ้นอีกนะครับ
มากขึ้นครับ
แล้วการแข่งกันแต่ละปีมันยังได้ได้เท่าไหร่นะครั้งแรกที่ไปแข่งกันเมื่อประมาณหกปีที่แล้วได้อันดับหนึ่งและล่าสุดที่ผ่านมา
ครับ ครับ ก็ได้ที่หนึ่งครับ
ก็ได้ได้ที่หนึ่ง
ครับ
คนเข้ามากี่ครั้งก็ยังโอเคใช่ไหมครับ
ก็ทำเต็มที่ครับ
สุดยอดแสดงต้องมีวินัยต้องมีการฝึกเล่นสม่ำเสมอ
ครับ ต้องมีวินัย ถูกครับ
แล้วสงสัยมีการเสริมอาหารนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เสริมอะไรบ้างนะครับมีโปรตีนมีอะไรอีกด้วยไหมครับ
มีโปรตีนอ่ามีโปรตีนบาร์
ครับผม อือฮึ
แล้วก็มีโปรตีน shake
อือฮึแล้วถามหน่อยตรงเนี้ยระหว่างโปรตีนกากับโปรตีน
อ่า
shake คุณประทับใจอันไหนมากกว่ากัน
ผมประทับใจผมชอบโปรตีนบาร์นะครับ
โปรตีนบาร์เพราะว่า
เพราะว่าด้วยเอ่ เอ่อ activity ในแต่ละวันที่ผมไปเนี่ยผมจะเดินทางบ่อย และระหว่างเดินทางเนี่ยผมว่าบาร์เนี่ย
สะดวก
เดินกินก็ได้ แต่โปรตีน
อืม
shake ก็สะดวกครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยผมก็ลืมลืม
อืม
shaker อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยผมว่าผมชอบ protein bar มากกว่าครับ
โอเคนึกออกผมก็ชอบเหมือนกับมันอร่อยอีกด้วยเนาะ
ครับ อร่อยด้วยครับอร่อยจริง
แล้วแล้วแล้วถ้าพูดถึงพวกโปรการเสริมโปรตีนแล้วยังมีอะไรอีกที่กินมี บี ซี เอ ด้วยหรือเปล่าครับ
ๆ บี บี ซี เอ แล้วก็
บี ซี เอ นี่จะกินตอนไหนครับ
กินก่อนซ้อมครับแล้วก็หลังฝึกซ้อมครับ
ก่อนซ้อม แล้วกำลังฝึกซ้อมอีกนะครับแล้วนอกจาก
ใช่ครับ
บี ซี เอ กินอะไรอีกนะครับคุณมาสักตอนนี้
ก็มีเอ่อ L-Carnitine ครับ
แต่ L-Carnitine เนี่ยต้องใช้เวลาลดน้ำหนักใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วแล้วคุณขวัญชัยกินยังไงครับสำหรับ
เอ่อผมผมลองผมลองหลายๆครั้งแล้วนะครับหลายๆอย่างซึ่งอ่าสิ่งที่เหมาะกับผมในการกินก็คือผมเอ่อตื่นเช้ามาแล้วกินเลย
L-Carnitine อืม
ตอนท้องว่างครับ
ครับผม
ครับผม
กินตอนท้องว่างวันละครั้งตอนเช้า
ใช่ ครับสองเม็ด
สองเม็ด
ครับ
แล้วเคยกินก่อนออกกำลังกายด้วยไหม
เคยกินครับ
อ่าฮะ
ครับก็ได้ครับ ก็ได้
แล้วแต่ใช่ไหมครับ
แล้วแต่ครับ
อืมอืมฮึแล้วตอนนี้จะต้องลดอีกสักประมาณสิบกิโลเนี่ยสงสัยเราต้องใช้ L-Carnitine เข้ามาช่วยส่วนหนึ่งด้วยนะครับ
ถูกครับ ครับ
แล้วสำหรับคนแล้วเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงได้ลดสิบกิโล
ใช้เวลาเอ่อผมเตรียมตัวอย่างอย่างต่ำเลยก็คือสองเดือนครับ
สองเดือนยังต่ำ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าเร็วดีเนาะแต่ว่า ไม่ถึงอันตรายเหมือนบางคนกินยาแบบลดภายในเดือนเดียวอะไรเงี้ยไม่ไม่เหมาะสม
ไม่ไม่ไม่อันตรายครับ ไม่ครับไม่ครับ ครับ
เออดีครับ
ก็อาทิตย์ละโลอาทิตย์ละโลครึ่งครับไปเรื่อย
อันนี้คือลดจากการทั้งออกกำลังกายทั้งควบคุมการกินแล้วมีพวก
ๆแล้วก็กลุ่มอาหาร แล้วก็
L-Carnitine อาหารเสริมเข้ามาช่วยด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ถูกครับ พวกอาหารเสริมมันไปช่วยครับช่วยเร่งให้มันเอ่อเอ่อระบบการเผาผลาญเราดีขึ้น
อืม ใช่ครับโอเคเฮ้ยงั้นอีกครั้งเราก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่แบ่งมาให้เราครับคุณขวัญชัยนะครับแล้วโอกาสหน้าเดี๋ยวเราค่อยสัมภาษณ์ใหม่นะครับ
ครับผม ได้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ